ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ปัญหาเรื่องยุงลายโดยเฉพาะกลางวันนะคะ ที่บ้านพี่ตีนี่ยุงลายเยอะมากหลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ ตามบริเวณบ้านนี่คือเราต้องดูเลยนะคะสำรวจแหล่งเพาะยุงเลยนะคะ ต้องคว่ำพวกกะลาพวกภาชนะที่มันมีน้ำขังนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนี่ต้องระมัดระวัง หรือว่าถ้ามีตุ่มมีโอ่งอย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะใช้ทรายอะเบตนะคะ เท ป้องกันเลยนะคะ ไม่ให้ยุงเขามีการเพาะขยายพันธุ์ได้นะคะ แต่ว่านะคะถ้าเรานอนตอนกลางวันเนี่ยยุงบางทีเราก็อาจจะดูได้ไม่ทั่วถึงนะคะพี่ตีก็จะใช้มุ้งกระโจมเป็นตัวช่วยในการป้องกันนะอย่างพี่ตีนั่งทำงานคิดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์หรือว่า ช่วยนะคะ ป้องกันยุงเวลาคุณแม่นอนพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะพี่ตีก็จะใช้คุมได้ทั้งเตียงนะคะ สามารถคุมได้ทั้งเตียงขนาด 3 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตนะคะ ของอยู่ในตะกร้ากดสั่งซื้อได้เลยสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ